โอเค สวัสดีครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PongsadhornCh นะ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Ragnarok Online เซิร์ฟเวอร์คลาส3กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่กับอาชีพSoul Reaper หรือ SR ของเรานั่นเองเนาะ ก็วันนี้นะครับผมพอดีว่ามีเพื่อนๆเขาถามกันเข้ามาเยอะว่า ถ้า ผมเล่น SR นอกกิจอย่างเงี้ยแล้วมันไม่ได้ไอ้พวกเซตอาวุธฟรีอะไรพวกนี้นะครับผมจะ หา ของอะไรยังไงมาใช้ดีนะครับผมก่อน 130 ก็คือช่วง หลังเปลี่ยน SR แล้วก็ 99 จนถึง 130 เนี่ยผม หาของอะไรมาใช้ทดแทนได้บ้างนะครับผมเพราะว่า มันไม่สามารถแลกไอ้ boosting weapon เนาะไอ้แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือไอ้ตัว elemental set อะไรพวกเนี้ยนะครับเขาก็ถามเข้ามาเอ้ยผมหาของอะไรยังไงดี เพราะว่าช่วง กิจปั้นตัวอย่างเงี้ยเขาไปเล่นStar Emperor กันอย่างเงี้ยนะครับผมก็กลัวแบบว่าจะมาเล่น Soul Reaper ไม่ทันนะครับผมก็อ่ะ ผมไปลองหาให้แล้วนะ จะไม่พูดถึงพวก ROF ปีกดำอะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่า ตรงนั้นก็ใช้งบสมควรนะครับผมก็ประมาณ 800-900 เนาะจนถึงประมาณพันนิดๆนะครับ แล้วแต่ออฟแล้วแต่การ์ดนะครับผมแล้วก็ แล้วแต่ตีบวกด้วยเนาะ ก็เผื่อแบบว่าอยากจะเก็บงบไปลงที่ 17.1 เลยนะครับผมก็ไป หามาให้แล้วนะครับผมก็เป็นแนะนำเป็นเซตตัวนี้นะครับผมก็คือ เซตของScuba Mask นั่นเองนะครับผมทำไมแนะนำเซตนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูคุณสมบัติก่อนว่าเผื่อบางคน ไม่แน่ใจว่าเอ้ยทำไมถึงเป็นตัวเซตนี้ล่ะทำไมนะครับ ก็อ่ะเดี๋ยวมาดูที่หน้ากากก่อนเนาะ Scuba Mask นะครับผมอันนี้ผมไปหาที่มันถูกๆมานะก็ ใส่เป็นการ์ด กัน damage ไฟนะครับผม พอดีมันถูกสุดในพอร์ตนะก็เลยอ่ะหยิบมาใช้นะครับ พอดีก็เซตนี้ผมก็ใช้ตั้งแต่เก็บของให้กับคาเกโรอะไรมาด้วยเนาะ โอเค แต่คุณสมบัติก็โอเคอยู่นะครับ ไม่แย่ก็อ่ะในส่วนของหน้ากากเนาะ ATK MATK บวก5นะครับผมแล้วก็ถ้าใส่คู่กับ ทั้งเสื้อแล้วก็มัฟนะครับผม ก็ ASPD บวก 10% นะครับผมสำหรับ Soul Reaper เราก็ได้เนาะ โอเคไออันนึงไม่ได้ใช้นะครับ คุณสมบัติ Critical อะไรเงี้ยถ้าไม่ได้ใส่คีเนาะก็ ข้ามไปนะครับ ก็ได้เป็น ATK MATK แล้วก็ ASPD นะครับผม ต่อมาในส่วนของเสื้อนะครับผมก็อ่ะ Max HP SP บวก 5%แล้วก็ทุกๆการตี 3 ตีบวกนะครับ ได้อีก 1 เนาะ อันนี้ก็โอเคนะครับผมเพราะว่า Soul Reap เรามีเลือดน้อยอยู่แล้วเนาะก็อ่ะอันนี้มาช่วยอีกนิดนึงก็ยังโอเคนะอย่างผมบวก4นะครับ ก็ได้มา 6%เนาะแล้วก็ ใส่คู่กับหน้ากากมันนะครับผมได้Perfect Dodge 10 นะครับ แล้วก็ลด VCT อีก 10 นะครับ ก็ช่วยลดไล่มาอีกนิดหนึ่งเนาะ อันนี้ผมใส่เป็นการ์ดปอซิลิโอนะครับหรือกุ้งแดงนะครับ พอดีว่าตัวนี้ผมให้กับคาเกโร่ใช้นะครับ แล้วก็มันถูกสุดนะครับ ก็เลยอ่ะดึงมานะครับ อันนี้ก็อ่ะถ้าใครไม่มีอะไรไม่รู้จะใส่อะไรก็เป็นการ์ดบูป้าก็ได้ครับ เพิ่ม Max HP หรือปิโกปิโก้ก็ได้บวกอีก 10Max HP บวกอีก 10%หรือจะว่างไว้ก็ได้นะครับ ไม่ว่ากันเนาะ หรือเป็น Sweet Nightmare ไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวในส่วนของ มัฟนะครับที่มาใส่เข้าคู่ combo กันนะครับ ก็คือตัวนี้ครับ อ่ะ คุณสมบัติทั่วไปก่อนเนาะฟรีบวก 12 นะครับ แล้วก็ทุกๆการอัปเกรด 1 ขั้นนะฮิตบวก 1 แล้วก็ฟรีบวก 1 อย่างผม บวก 4 ก็อ่ะได้อีก 4 หน่วยนะครับผมแล้วก็ใส่คู่กับ Scuba Mask นะครับ ASPD บวก 1 นะครับ แล้วก็อันนี้ที่เราต้องการนะครับก็คือไม่ถูกขัดจังหวะตอนไล่นะครับผมดังนั้นหมายความว่าตอนที่เราไล่ยังมีหลอดอย่างเงี้ยก็สามารถไล่แบบว่าสบายๆนะครับ ไม่ถูกขัดไม่อะไรเนาะ แล้วก็นี้ผมใส่เป็นการ์ดเรดิกนะครับผมอันนี้แล้วแต่นะครับเพื่อนๆจะใส่การ์ดตัวไหนก็แนะนำก็ใส่การ์ดที่แบบกันถึกๆหน่อยเนาะถ้าเรดิกแพงก็ดูการ์ดฮาร์ปี้ก็ได้ครับ ลดลงมา 5%นะครับผมแต่ก็อาจสามารถใช้ทดแทนกันได้เนาะ อันนี้เป็นเซตที่ผมแนะนำนะเพราะว่ามันโดนไล่แล้วก็ไม่ถูกขัดอะไรพวกนี้นะครับผมส่วนรองเท้าอันนี้แล้วแต่นะครับจะอาจจะไปใช้พวก เทมอะไรพวกนี้ก็ได้ครับ หรือว่าจะว่างไว้ก่อนใส่รองเท้าอะไรไปก่อนก็ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวรอ 17.1 เราค่อยไปใส่ รอ 130 เราค่อยไปใส่รองเท้า 17.1 ก็ได้นะ ต่อมาในส่วนของประดับนะครับ ผมคิดไม่ออกนะครับ ประดับครอบจักรวาลนะครับ ก็คือมือแมวแล้วก็การ์ด1ปีนะครับ ผมอันนี้ค่อนข้างโอเคนะ All Stat 1 แล้วก็ ATK ATK บวก5นะครับผมในส่วนของการ์ดในส่วนของถุงมือก็วิท1 AG 1 Dex 1 Luck 1นะครับผมใช้ได้ตั้งแต่เวล1เลยเนาะก็ใส่มันเรื่อยนะ ตอนผมเล่นคาเกโร่ผมก็ใส่อย่างเงี้ยนี่แหละนะครับผม แล้วก็ในส่วนของShadow นะครับ คิดอะไรไม่ออกก็ Shadow ฟ้านะครับผม สมมติว่าถ้ามีกล่องเก็บไว้เนาะ ถ้าไม่มีก็ว่างไว้ก่อน หรือว่าจะเก็บงบแล้วไปใส่ไอตัวShadow Soul Reaper เลยก็ได้นะครับผม นี่ก็ใส่ประมาณนี้ไปก่อนเล่นๆประมาณนี้ไปก็ได้ครับ ไม่แย่นะครับ หรือถ้าไม่มีก็ว่างไว้ก่อนก็ได้นะครับ โอเค ในส่วนของหมวกนะครับผมถ้าแนะนำผมแนะนำให้เป็นเซรีนนะครับผมลงทุนทีเดียวเราใช้ยาวๆไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวหลัง 130 อย่างไงถ้าแบบเราไม่มีงบไปเปลี่ยนเป็น Phantom อะไรพวกนี้ก็ใช้เซรีนไปได้ครับผมแล้วก็การ์ดนี้แล้วแต่นะครับว่า จะเล่นธาตุไหนนะครับผมถ้าคิดอะไรไม่ออกก็ธาตุไฟก็ได้ครับผมธาตุไฟไปเนาะ แต่ผมยัง พอดีเพื่อนผมยืมไปนะครับ ยังไม่ได้ไปขอคืนนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ แต่ก็ใช้ได้นะก็เซรีนก็คิดอะไรไม่ออกก็ off spell นะครับ แต่ถ้า spell แพงก็ดูพวก ASPD หรือ Fighting อะไรพวกนี้ก็ได้ครับ ราคาถูกลงมาหน่อยนะครับผมไม่ถึงพันเนาะ ปากว่างเอาไว้ครับ หรือว่าถ้าใครคิดไม่อะไรไม่ออกก็เป็นปากปลาทอง หรือจะใช้รอเป็นปากปืนก็ได้นะครับ ถ้ามีเนาะปากปืนอันนี้มาได้จากกิจกรรมครั้งก่อนนู้นนะครับผม ก็เป็นปากปลาทองก็ได้ครับ ใช้ได้ยาวๆเหมือนกันนะ อาวุธ คิดมาไปดูราคามาให้นะครับผม ก็เอาที่มันถูกๆนะครับไอ้ Dagger of Crimson ไอ้ Dagger of Counter นี้คือประดับเอามาไว้เผื่อ test เล่นๆนะครับ ก็เอามี อยู่ 4 3 ตัวละกันที่ผมแนะนำนะครับ ก็มี Staff of Crimson นะครับผมไม่แพงนะครับ อันนี้ค่อนข้างถูกบวก7ในพรไม่ถึง M นะครับผมอันนี้ก็แต่ผม มีบวก9ไว้นานแล้วล่ะนะครับ ตั้งแต่ ก่อนหน้านู้นหลายเดือนละนะครับผมอันนี้ก็ไม่แพงเหมือนกัน ราคาประมาณ M นิดๆนะครับสำหรับบวก9นะครับผมก็ใช้ได้แต่มันเป็นคาถา2มือนะครับผมอ่ะโซลิฟใส่ได้นะครับ ปึ๊บนี่นะครับผม ต่อมาอีกอันนึงนะครับผมอีกอันนึงก็คือเป็น Rod of Crimson ก็ได้นะแต่ว่าอาจจะแพงขึ้นมาหน่อยนึงนะครับผมบวก7ประมาณ M กว่าๆนะครับผมถ้าเทียบกับ Staff มันประมาณ 600,000 700,000 เองนะครับสำหรับบวก7นะครับผม ก็ใช้เป็น Staff of Crimson ก็ได้นะครับ หรือ ต่อมาที่ผมหามาได้ก็คือ อันนี้ก็ได้ครับผม Dagger of Crimson นะครับผมให้ MATK เหมือนกันเนาะ การ์ดอันนี้พอดีผมให้กับคาเยโร่ใช้ไปก่อนเนาะก็เลยอ่ะมันเป็นการ์ดตีไก่นะครับผมอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันเพราะ MATK ก็มีนะครับผม หรือจะใช้เป็น คาถา Candy Can ก็ได้นะ อันนี้ไม่ได้บวกนะพอดีผม ยังไม่ได้ทำนะครับ ตอนแรกว่าจะทำก่อนที่ โซลีฟจะเข้าแต่ว่า โซลีฟเข้ามามันมีคาถาฟรีมาไงผมอันนี้ผมก็เลยไม่ได้ทำนะครับผมก็ใช้ได้นะครับเนี่ย โอเค เดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะอยากเห็น damage เนาะเดี๋ยวผมไปลอง test ให้ดูนะครับผมปึ๊บปึ๊บ ลุกก่อนชึบอ่ะ แป๊บหนึ่งตีเก็บ soul แป๊บนะครับปั๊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 บ โอเคอ่ะ เต็มยังอ่ะเต็มแล้วนะครับผม เอาเป็น test ที่ เผื่อเล่นใส่คีมาก่อนเนาะแล้วขี้เกียจเปลี่ยนอาวุธนะครับเป็น Dagger of Counter ก็ได้อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับว่ายิงได้เป็นประมาณไหนเนาะ โอเคยิงเข้าไปปั๊บ20,000นะครับ damage น่ารักนิดนึงนะครับปึ๊บ ก็20,000 22,000 23,000 24,000นะครับประมาณนี้เนาะ โอเค ต่อมาถ้าเป็น เอาเป็น Candy R Dagger of Crimson ก่อนก็ได้เนาะปึ๊บปึ๊บปึ๊บมี Crimson บวก7นะครับผมปึ๊บ 24,000เนาะ23,000เนาะ โอเค เหมือนกันนะครับประมาณ 23,000 24,000นะครับ ใช้ได้เหมือนกันเนาะต่อมา เอาเป็น Candy Can ละกันนะครับผม 26,000เนาะ24,000นะครับ28,000นะครับ30,000เนาะ26,000ถึงประมาณ30,000นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมปึ๊บ ต่อมาเราเป็น Staff ละกันนะครับผมปึ๊บ อ๋อเดี๋ยวก่อนนะครับปึ๊บ เก็บโซแป๊บปึ๊บปึ๊บ ชอบ test ตอนโซมันเต็มนะครับผมก็จะได้แบบเผื่อมันมีเกี่ยวข้องกันแล้วด้าน MATK หรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะครับ ก็test แบบนี้ไปก่อนนะครับยิงเข้าไปปั๊บ39,000นะครับ36,000 38,000นะครับผม37,000เนาะ40,000นะครับ36,000ประมาณถึงประมาณ40,000เนาะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมแต่ว่า damage อาจจะลดลงนิดนึงเนาะเพราะว่าตัวที่ผม test มัน147แล้วนะครับ ก็มีไอ้พวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนาะก็อาจจะ ทำให้ damage มันแกว่งนิดนึงนะครับผมแต่ก็ใช้ได้หรืออันนี้ยังไม่มีหมวกไงถ้ามีหมวกก็อาจจะประมาณ5ถึงน่าจะประมาณ 40,000 กว่าๆได้ 40,000 เกือบๆ 50,000 ได้นะครับสำหรับStaff of Crimson นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมพอเรา130ได้เนาะเดี๋ยวเราก็ไปเปลี่ยนเป็นเซต 17.1 นะครับผมแล้วก็เดี๋ยว damage มันก็พุ่งขึ้นมาเองเนาะอันนี้ก็ใช้ไปก่อนนะครับแก้ขัดไปแป๊บๆครับผมเดี๋ยวก็130ได้นะครับเพราะว่า มันเดิน quest ไม่นานนะครับแล้วก็ ฝืนทนอีกนิดเดียวนะครับเราก็จะ130แล้วก็ไปใส่เซต 17.1 ได้นะครับก็เก็บเงินไปลงทุนตรงนั้นทีเดียวเลยนะครับสำหรับผมนะในความแนะนำของผมนะครับ หลังจากที่เป็น 17.1 แล้วก็ใส่เป็น เสื้อ B เนาะมัฟ B นะครับผมแล้วก็ รองเท้า B นะครับ หรือใครจะใช้เป็นเทมอินก็ได้นะอันนี้แล้วแต่นะครับประดับก็ใช้เป็นประดับ 17.1 ซึ่งผมไม่มีนะครับพอดีเพิ่งเททำของไปนะ ก็เห็นปะก็ขึ้นมาเป็น 70,000 กว่าได้เลยนะ ครับ โอเคถ้ายังไม่มีงบก็ใช้อันนี้ไปก่อนก็ได้แต่ถ้ามีงบปุ๊บก็เปลี่ยนเป็น คาถา 17.1 เนาะ ลูติลุสนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับผมใครมีข้อแนะนำอะไรยังไงก็ พิมพ์มาพูดคุยกันได้นะครับ บางทีผมก็ ไม่แน่ใจว่าจะแนะนำอะไรยังไงนะครับ <laughs> เพราะเขาก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะ ก็พยายามหามาให้นะครับเผื่อแบบเอ้ยบางคนแบบ ช่วงนี้เล่นStar Emperor เพลินนะครับผมแล้วลืมเก็บตัว Soul Reaper อย่างเงี้ยเนาะก็อ่ะลองมาดูนะครับว่าช่วงนอกกิจก็ใช้เซตนี้ไปก่อนนะครับผมจะได้แบบ ประหยัดงบเนาะ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ ใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง PongsadhornCh นะ เพื่อเป็น กำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ หรือใครเข้ามารู้สึกเอ้ยยังไม่ใช่ยังไม่ชอบนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ อย่างน้อยเข้ามาผมก็ดีใจแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่นะ